ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับวันนี้จะมานำเสนอพระ สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ครับ เป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายก็จะมีร่องตรงนี้นะครับเป็นร่อง ครับ คราบกุนะครับการปีแยกนะครับ เป็นผ้าบรรจุกุนะครับ ครับ นี่ก็หนึ่งองค์ครับ เราจะส่องดูเนื้อหามวลสารนะครับ คราบกุนะครับ นี่คราบกุของแท้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับปูนนะครับเป็นปูนขาวนะครับ นี่ครับปูนขาว นี่ครับเม็ด แต่มวลสารต่างๆครับเม็ดดำนะครับ การปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับผ้าเก่า100 กว่าปีต้องมี ธรรมชาติให้เห็นนะครับการปีแยกของปูนนะครับ การงอกของปูนนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ การปีแยก การปีการแยกนะครับ นี่จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ครับการปีแยกนะครับ ผ้าเก่าจะต้องมีการปีแยกแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับปูนก็จะ ขาวนี่จะเป็นการงอกตัวนะครับ อยู่ในกุนะครับมีคราบกุนะครับขึ้นครับ จับคุมอยู่ทั่วองค์พระนะครับ นี่ครับ รอยหลุดร่อน การกระเทาะนะครับ นี่ครับเกตนี้ ลากยาวขึ้นไป ชนกับ ซุ้มแก้วเลยนะครับ ครับด้านข้าง นะครับคราบกุคราบแคลไซต์นะครับ เป็นคราบปูนงอกตัวนะครับ แล้วก็จะมีคราบกุนะครับ นี่ครับ ครับจะมี ธรรมชาตินะครับขึ้น เกิดจากปูนงอกตัวนะครับ ก็มีคราบกุจับ ผลึกอยู่นะครับ การปีการแยกนะครับ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นะครับการปีแยก นะครับ การปีแยก การยุบการหดนะซุ้มเขาจะหดตัวนะครับ นะครับ ซุ้มเขาจะม้วนนะครับ ขนาดซุ้มเส้นเล็กๆนะครับ จะม้วนตัวเลยนะครับ จะหดนะครับ นี่ครับเป็นปูนที่ได้อายุนะครับเขาจะมี การหดตัวนะครับพระเก่านี้จะต้องมีการหดตัวซุ้มจะต้องม้วนนะครับ นะครับขนาดเส้นเล็กๆนะครับ นะครับคราบปูนคราบแคลไซต์นะครับ ขึ้นคราบกุคราบ ตะไคร่ตะกันนะครับนี่ครับ จับผลึกอยู่องค์พระนะครับ การปีการแยกนะครับ ครับแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายจะเป็นเส้นคู่นะครับ ใต้ฐานนะครับจะเป็นร่องตรงกลางนะครับ เกศนี้จะหลดซุ้มนะครับ ซุ้มนี้ก็จะมีการหดตัวม้วนตัวนะครับ การยุบย่นย่อนะครับ ครับการปีแยกนะครับ ครับมันจะมีคราบกุจับผลึกอยู่นะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ